สวัสดีครับ ผมชุณ พินัยธรรมนะครับ วันนี้จะมาทำคลิปนะครับ ให้ความรู้นะครับ จากช่อง หลวงปู่โต๊ะพินัยธรรมนะครับ ก็คือจะให้ความรู้ในเรื่องของพระเครื่องนะครับ วันนี้ นะครับ ก็น่าจะเป็น EP ที่ประมาณสัก27 หรือ 28 เนี่ยผมไม่แน่ใจเรื่องตัวเลขเท่าไหร่ นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของสิ่งที่หลายคนก็ถามกันเข้ามา หลายคนนะครับ ก็คือเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องของ การสร้างหลวงปู่องค์ใหญ่ที่วัดถ้ำนะครับ ว่ามันมีเรื่องราว มี ยังไงบ้างนะครับ มันมีประวัติศาสตร์มีตำนานกันมายังไงบ้างนะครับ วันนี้ผมก็ถือโอกาสเนี่ยจะทำคลิปเนี่ย เพื่อจะได้ ใช้ในการสื่อสารในอย่างให้ทุกคนได้ทราบนะครับ นะฮะ ก็จะบอกว่า เช่นเดิมนะครับ ก่อนอื่นก็คือคลิปวิดีโอที่ผมทำนี้เป็นความรู้ส่วนตัวของผมนะครับ ดังนั้นเนี่ย บางครั้งบางคราสิ่งที่ผมสื่อสารไปเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับความเห็นของท่าน หรือไปขัดผลประโยชน์ของท่าน หรือไปทำให้ท่านไม่พอใจหรืออะไรเนี่ย ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าท่านรู้สึกว่าท่านจะมาดู ด้วยความวิจารณ์หรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ท่านก็อย่าดูนะครับ เพราะว่า มันเรื่องพวกนี้เนี่ยมันไม่มีเขาเรียกว่ามันไม่มีตัวบทกฎหมายที่ชัดเจนนะครับ ดังนั้น มันเป็นความรู้ส่วนตัวนะครับ ดังนั้นไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก ถ้าท่านดูแล้วท่านรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ถูกอย่างนั้นต้องพูดอย่างนั้นอย่างนี้ ท่านก็อย่าดูนะครับนะเสียเวลาครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ก่อนจะเข้ารายการที่จะพูดนี่ ก็จะบอกว่าวันนี้ใส่พระอะไร วันนี้จะพระก็จะเป็นองค์เดิมนะวันนี้เหรียญกลมกลางแต่ผมจะพูดถึงเรื่องของ ตะกรุด2ดอกเนี่ยที่มีคนบอกเอ้ยหล่อ2อันเนี่ยคือเป็นอะไรบ้าง หล่อ2อันนี้อันนึงเนี่ยก็จะเป็นตะกรุดนะครับ ตะกรุดพระปิดตานะครับ อันนี้รุ่นพี่ผมให้มาเมื่อหลายปีก่อน ในตะกรุดเนี่ยตอนแรกเขาให้มาเนี่ยในตะกรุดนั้นก็มีตะกรุดอยู่ทั้งหมด3ดอกนะครับ ซึ่งผมก็แบ่งให้กับ น้องกุ๊กนะครับ ก็คือนักตำนานวิทยาน้องชายผม ดอกนึงอีกดอกนึงก็ให้พี่ท่านหนึ่งไปนะครับ ตอนนี้พี่ท่านหนึ่งเนี่ยก็ไม่รู้ไปไหนครับ หลงป่าไปอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับ นะฮะก็ ประมาณนี้ครับ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็น เส้นเกศาหลวงปู่นะครับ ซึ่งก็ใส่ไว้ในตรงนี้นะครับ เส้นเกศาหลวงปู่หลายคนก็ปรารถนาอยากจะได้นะครับ ก็มันไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ มันไม่ใช่แล้วผมก็ไม่ได้ว่า ต้องมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ ก็คือผมคิดว่าหลวงปู่ท่านเลือกผู้ครอบครอง วันหนึ่งถ้าเรา รักษาศีลห้าประกอบสัมมาอาชีพสุจริตนะครับ มันจะได้ดังตั้งใจเองนะครับนะ วันหนึ่งจะได้ตั้งใจเองหลวงปู่ท่านบอกว่าของย่อมเดินทางไปพบเจ้าของที่แท้จริงนะครับ วันนี้ผมเป็นเจ้าของที่แท้จริงผมได้วันหนึ่งก็จะมีเจ้าของที่แท้จริงในวาระถัดๆไปที่จะได้ วันนี้เรามาเข้าเรื่องนี้เลยครับ เข้าเรื่องที่ว่า เรื่อง ตำนานการสร้างหลวงปู่องค์ใหญ่นะครับ ก็คือมีตำนานยังไงบ้างครับ ผมก็จะเท้าความอย่างนี้นะครับว่า มันต้องเล่าเรื่องตั้งแต่ว่า สักประมาณปี 2554 เนี่ย ในตอนนั้นเนี่ยก็คือกรุงเทพมีการน้ำท่วมเกิดขึ้น ทางรุ่นพี่ผมเนี่ย นะฮะก็ได้มี การเดินทางนะครับ ไปที่จังหวัดราชบุรีและตอนนั้นเนี่ย ก็ไปพบวัดถ้ำสิงโตทองนะครับ ซึ่งวัดถ้ำสิงโตทองเนี่ยอยู่ในคำบอกเล่าของทางรุ่นพี่ของรุ่นพี่ผมนะครับ ว่า หลวงปู่ท่านเคยอยู่ที่นี่นะครับแล้วท่านก็เคยมาที่นี่ นะครับแต่ตัวรุ่นพี่ผมเองเนี่ยก็คือยังไม่เคยมานะครับ เขาก็ได้เดินชมวัดแล้วปรากฏว่าไปเห็นกุฏิ สีเหลืองครับกุฏิเหลืองของหลวงปู่เนี่ย ก็ถามทางวัดไปว่า อันนี้เป็นกุฏิที่ไทยอยู่เขาบอกว่าหลวงปู่อยู่ ก็ด้วยความศรัทธาในสมัยวัยเด็กๆที่เคยเจอหลวงปู่ที่วัดประดู่เนี่ย ก็มีความรู้สึกว่า ดูแล้วมันทรุดโทรมดูแล้วแบบ ก็ดูแล้วทรุดโทรมนะครับในตอนนั้นนะก็มีอีกครอบครัวหนึ่งก็คือครอบครัวของคุณหมอท่านหนึ่งนะครับผมยังไม่อยากเอ่ยชื่ออะไรทั้งสิ้นคุณหมอท่านหนึ่งเนี่ย นะฮะ ก็เขาเรียกกันนะผมเอ่ยชื่อได้เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีนะเป็นเรื่องที่ดีก็คือคุณหมอปรีชาเนี่ยครอบครัวหมอปรีชากับครอบครัวของทางรุ่นพี่ผมเนี่ย ได้ปรึกษาหารือกันที่จะบูรณะกุฏิแห่งนี้เกิดขึ้นก็มีการเป็น ตัวผู้นำนะครับในการที่จะ จัดการในเรื่องของบูรณะแล้วก็หาวัตถุมงคลแล้วก็หาปัจจัยต่างๆมา ปรากฏว่าในการทำวาระนั้นน่ะมีคนสนใจแล้วก็ ศรัทธาที่อยากจะช่วยเหลือในเรื่องนี้เนี่ยจำนวนเยอะมากนะครับก็นำตรงนั้นน่ะมาบูรณะกุฏิหลวงปู่นะครับหลังจากบูรณะกุฏิหลวงปู่เสร็จแล้วเนี่ย ก็มีนึกถึงเรื่องของควรจะมีทำหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่ขึ้นด้วยก็มีการจัดสร้างหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับในตอนนั้นก็จะในแต่ละวาระอย่างเช่นวาระตอนที่บูรณะกุฏิก็จะมีสร้างวัตถุมงคลที่เป็นที่ระลึกของผู้สละทรัพย์นะครับก็คือเป็นพระปิดตานะครับนะพระปิดตาข้างหลังก็เป็นยันนะนะครับเป็นยันนะที่มีนะวงเดียวครับนั่นนะฮะแล้วก็ มีในวาระที่สร้างรูปเหมือนหลวงปู่เนี่ยก็จะมีทำเป็นล็อกเก็ต กับทำมาเป็น เขาเรียกว่า เป็นรูปหล่อหลวงปู่นะครับนะฮะที่ข้างใต้ฐานเนี่ยมีอุดเส้นเกศาอุด กระดาษทิชชู่ที่มีคราบยานัดที่หลวงปู่เคยใช้หรืออะไรนะฮะก็มีจำนวนการสร้างไม่ได้เยอะนะครับ คือพวกนี้ก็คือทำแบบเรียกว่า rare item จริงๆนะครับที่แบบว่าเป็นทำจำนวนน้อยจริงๆนะครับสำหรับผู้ศรัทธาจริงๆพอหลังจากสร้างรูปเหมือนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยตอนนั้นเนี่ย ด้านบนนะครับของตรงกุฏิเยื้องๆกันเนี่ยตรงนั้นจะมีอยู่ส่วนหนึ่งเขาเรียกเป็นสถานที่ที่หลวงปู่ท่านนั่งกรรมฐาน ในตรงนั้นเนี่ย ค่อนข้างจะทรุดโทรมมากแล้วก็อาจมีโอกาสที่จะพังลงมาถ้าพังลงมาก็จะโดนพระโพธิสัตว์กวนอิม ที่อยู่ด้านหน้านะครับ กับกุฏิแน่นอน ตอนนั้นก็เลยมีการปรึกษากันที่จะบูรณะ สถานที่ปฏิบัติธรรมนี่สถานที่กรรมฐานของหลวงปู่ด้วย ในตอนนั้นก็มีการเอาไม้เนี่ย ไม้ที่หลวงปู่นั่งปฏิบัติธรรมเนี่ย แผ่นนั้นเนี่ย ที่อาจารย์กุ้ยไฮก็คือเจ้าวาด วัดถ้ำสีทองได้บอกว่าหลวงปู่ท่านนั่งบนนี้แหละ นำตรงนั้นมาทำเป็นวัตถุมงคลก็คือจะเป็นล็อกเก็ตไม้จำนวนการสร้างประมาณ45อัน นะครับ ก็มีการทำด้วย หลังจากที่ทั้ง3วาระทั้ง การสร้างกุฏิ การทำรูปเหมือนหลวงปู่หุ่นขี้ผึ้งนะครับแล้วก็ บูรณะสถานที่กรรมฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย อาจารย์กุ้ยไฮได้ดำริว่า อยากจะสร้างรูปเหมือนหลวงปู่องค์ใหญ่ ซึ่ง มองต้นแบบมาจากวัดห้วยมงคลที่เป็นหลวงปู่ทวดว่าอยากจะเป็นลักษณะนั้นเพื่อจะให้คนเนี่ย มากราบไหว้กันในอนาคตนะครับประมาณนี้ ทางรุ่นพี่ผม แล้วก็ทางคุณหมอปรีชาก็ เลย เขาเรียกว่า ช่วยเหลือนะครับสนับสนุนโดยการที่ หาในช่างหาอะไรในการที่จะทำกันขึ้นมานะครับนะฮะโดยที่ มองไว้ว่าปรึกษากันนะครับโดยที่ทางช่างบอกว่าต้องใช้ทั้งหมด22วาระปัจจุบันเนี่ยทำได้ถึงวาระที่8นะครับวาระที่8หรือ9ก็คือในส่วนของเป็นหัวใจหลวงปู่ในวาระล่าสุดขึ้นมานะฮะก็ได้ทำกันไปแล้ว ทีนี้ก็เลยในประมาณปี2557หรือ58ก็เริ่มทำตรงนั้นเนี่ย ในตอนนั้นเนี่ยก็ปรึกษากันว่า จะทำวัตถุมงคลอะไรเพื่อจะให้คนมา เป็นที่ระลึกในการสละทรัพย์ก็เลยมองไปที่เห็นว่า22วาระก็เลยมองว่าพระชุดอะไรที่หลวงปู่ทำก็คือมองไปที่13พิมพ์แรก ก็เลยนำต้นแบบเอาแบบของ13พิมพ์แรกนั่นน่ะ มาแกะบล็อกที่ทำเป็นเนื้อสำริดนะครับใน3วาระแรกก็คือจะมีการทำที่เป็น พิมพ์ขาโต๊ะก้างปลา7ชั้นนะครับที่เป็นเนื้อสำริดแล้วมีช่อครับนั่นนะครับเป็นมีการตัดช่อนั่นก็คือมีการทำในตรงนั้นมานะฮะแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ย ซึ่งปัจจุบันก็มีการออกมาแบ่งบูชากันก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับในหลังจากนั้นมาเนี่ยในเวลาถัดๆมาก็จะมีการ สร้างวัตถุมงคลอีกเยอะแยะมากอีกหลายหลายวาระเพื่อจะนำเงินเนี่ยนำปัจจัยมา ช่วยเหลือในการที่จะทำ รูปเหมือนหลวงปู่องค์ใหญ่นะครับนะฮะดังนั้นก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ หลายๆท่านที่มีจิตศรัทธาที่อยากจะให้มันสำเร็จนะครับ ก็ได้เข้ามาในการที่จะ นำปัจจัยเผยแพร่บารมีหลวงปู่ นำมวลสารเก่าๆมา เพื่อจะสร้างให้มันมีความศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมันก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะว่ามวลสารเก่าหลวงปู่เนี่ย มีพุทธคุณอยู่แล้วนะครับที่จะอยู่ในถึงจะอยู่ในพระใหม่ก็มีพุทธคุณเหมือนกันนะฮะส่วนแนวคิดที่13พิมพ์แรกที่สร้างไป3พิมพ์เนี่ยเกิดท่านไหนนะครับในอนาคตเนี่ย ได้ยินเรื่องราวที่ผมพูดเนี่ยอาจจะนำไป ต่อยอดนะครับในการสร้างพิมพ์อื่นๆให้ครบ ตามวัตถุประสงค์ของผู้ที่เริ่มก่อสร้างไปตอนแรกนะครับนะฮะประมาณนี้นะครับก็ฝากด้วยนะครับก็คือ คลิปวิดีโอที่ผมทำเนี่ยเป็นอยู่ในช่อง YouTube นะครับแล้วก็ลงอยู่ใน Facebook ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับก็เพื่อจะได้พลาด ข่าวสารหรือ ความรู้ที่ผมจะมอบให้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ